ลาบูแชร์เป็นทฤษฎีการเดินเงินแบบตั้งเป้าหมายไว้ และนำเป้าหมายนั้นมาวางแผนทางการเงิน ซึ่งทฤษฎีนี้ถูกค้นพบโดยเฮนรี่ ลาบูแชร์นักการเมืองชาวอังกฤษ และเป้าหมายของลาบูแชร์ในออโต้บอทจะมีให้เลือกอยู่ 5 เป้าหมาย ตั้งแต่ 500 750 1,000 1,250 และ 1,500 ซึ่งเป้าหมายเหล่านี้จะถูกแยกย่อยออกไปให้เป็นทฤษฎีของลาบูแชร์ ฟังมาถึงตอนนี้ทุกคนอาจจะสงสัย งั้นเรามายกตัวอย่างของลาบูแชร์กัน ในคลิปนี้เราขอยกตัวอย่างเป้าหมาย 1,500 บาท บอทจะทำการแยกเงินออกเป็นสัดส่วนตามนี้
ตัวเลขที่แยกย่อยออกมาเมื่อรวมกันแล้วจะได้เงินเท่ากับเป้าหมาย 1,500 บาท และการวางเงินเดิมพันจะนำตัวเลขแรกและตัวสุดท้ายมาบวกกัน เมื่อได้จำนวนเท่าไหร่แล้วจะเป็นไม้ที่ 1
และในกรณีที่ชนะต่อเนื่อง บอทจะทำการตัดเลขหัวท้ายออก และนำตัวเลขหัวท้ายถัดไปมาบวกกันและเป็นไม้ถัดไป และในส่วนกรณีที่เสียบอทจะทำการนำตัวเลขเงินเดิมพันที่เสียครั้งล่าสุดไปต่อท้าย และนำไปบวกกับตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าสุด ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ นั่นแหละคือไม้ถัดไป อาจเป็นทฤษฎีที่ยุ่งยาก แต่สำหรับออโต้บอทนั้นมันง่ายยิ่งกว่าปลอกกล้วยเข้าปากกันซะอีก ไปดูกัน เมื่อล็อกอินเรียบร้อยแล้วให้เราเลือกรูปแบบลาบูแชร์และเลือกเป้าหมายที่เราอยากจะได้เริ่มแต่ 500 750 1,000 1,250 และ 1,500 เพียง 2 ขั้นตอนนี้ครับเราสามารถกดเริ่มได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องตั้งค่าใดๆเพิ่มเติมตอนนี้บอทกำลังทำการคัดเลือกห้องครับเปิดมา Player เราเลือกที่ Player ครับ Player แพ้ไปไม้ต่อไปต้อง450 บาทครับ นี่ครับไม้ทำการลงแบบทฤษฎีของลาบูแชร์รูปแบบก็จะวนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับค่อนข้างใช้เวลามากพอสมควรครับเดี๋ยวผมขอตัดไปที่บรรลุเป้าหมายเลยแล้วกันครับผมและตอนนี้ครับมาถึงไม้สุดท้ายแล้วครับถ้าว่าชนะดอกนี้นะครับบรรลุเป้าหมายแน่นอนครับ 100% เต็ม เปิดมาสวยงามครับโอ้โหบรรลุเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเล่นไปทั้งหมดประมาณ 20 กว่าไม้นะครับในตามทฤษฎีของลาบูแชร์ครับผมและทุกทฤษฎีที่กล่าวมาครับล้วนแล้วแต่มีความเสี่ยงครับโปรดศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนลงทุนครับเมื่อศึกษาแล้วนะครับไม่ต้องนั่งเฝ้าจอลดอาการหัวร้อนให้ออโต้บอทดูแลคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ